กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านมาในรายการนัดเที่ยวนัดกินนะครับ วันนี้ วันนี้นัดก็พามา ลอยกระทงนะครับ ที่ทะเลสาบนะครับ นี้เราก็เดินทางมาถึงแล้ว นะครับ นี้กำลังเดินทางนะครับ ไปซื้อกระทงนะครับ การจราจรนะครับคับคั่งมาก ค่ำคืนนี้ บรรยากาศผู้คนก็เยอะเหมือนกันครับวันนี้ ทาง พามาชมบรรยากาศค่ำคืนนะครับวันลอยกระทงของวันนี้นะครับ อ่ะ เลยครับ เราไปซื้อกระทงก่อนดีไหม นู่นน่ะทางฝั่งนู้นนะกระทง บรรยากาศคนเยอะมากเลยนะ อ่ะ อืมกระทงขายอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวรอการจราจรก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่รถรถรถเดี๋ยวแป๊บนึง ไป ครับ อ่าครับโอ้แม่ค้า
บาทด้านนี้เลยค่ะ
น่ารักทุกคน
ดูก่อน
ครับ
ก่อนได้นะคะ มีหลายราคาสอบถามราคาได้เลย
ครับได้ครับแม่ครับ
อันนี้จะเป็นหกสิบบาท
หกสิบ
หกสิบแปดสิบหนึ่งร้อยบาท
แปดสิบ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เอา
เอาใบละหกสิบ
อ่าเอาหกสิบก็ได้ไหม
เอาใบละหกสิบทางอันอันนี้หกสิบบาท
เอาเอาสองใบ
สองใบเลือกได้อันนี้ไม้สวยด้วย
ได้ครับ
อันนี้ก็สวย
อ่าได้ครับ เอาแบบไหนก็ได้ครับแม่ค้าสวยๆครับ
ได้จ้า ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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 เอา
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ตังค์ก่อน
ได้ได้ครับแม่ค้า
ดูก่อนได้นะคะ
ครับ
สอบถามราคาก่อนได้นะจ๊ะ ดูก่อนได้เลยจ้า อันนั้นจะแปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทอยู่
โอ้ อันนี้ก็ขายกันยาวเลยนะครับกระทงตอนนี้นะครับ
ราคาได้เลยจ้าชอบอันไหน
ยาวมากเลยครับ
อันนั้นหนึ่งร้อยบาทลูก สอบถามราคาได้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า อันนี้แปดสิบบาทครับ
อันนี้นี่เออเออถึง
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ผม
ครับ
สอบถามราคาก่อนได้ค่ะ
ไปไหมไป
เลือกชม
เราเดินข้ามถนนนะครับ มาเกาะ เดี๋ยวพาไป โอ้รถเยอะ อันนี้เราก็ได้กระทงมาแล้วนะครับ โอ้ ครับ โอ้ตอนนี้ นี้ชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับผมยังไม่ พูดอะไรมากนะครับ ไปดูบรรยากาศ การลอยกระทงพลางๆไปก่อนนะครับ ผมขอเดินก่อนนะตอนนี้คนเยอะมาก อ่า
ไหนวะเดินไปทางไหนวะเนี่ย
ไปมุมเดิมอะครับแม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยว โอ้บรรยากาศ คง โอ้คนก็เยอะคนเยอะมากเลยครับตอนนี้ นี่ครับ ตอนนี้ครับอ่าไปทางนี้ก็ได้แม่ เราไปหาที่วางกระทงก่อน
นัดถ่ายรูปดิ
ฮะ เออหนูไม่ได้ถ่ายรูปนะหนูลงในยูทูบนะ
เออนั่นแน่แน่แน่
อ่านี่ครับกระทงสองใบลักษณะสวยมากเลยเดี๋ยวนะ โอ้ แจ๋วเลยครับอ่าแจ๋วอ่าครับ โอ้ตอนนี้
ต้องเอาใส่ไปในนั้นนะ
แค่นั้นแม่ขอบขอบแล้วนะขอบขอบปูนอ่ะ นี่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  ขอบขอบปูนตรงนี้ อ่าเราหาที่วางก่อนนะครับ วางกระทงก่อนนะ อ่าแม่วาง อ่ากระทงสวยนะครับ เอามือถือแม่ถ่าย
จุดเรียนก่อนสิ